สวัสดีครับทุกคนอยู่ผม TOROXD TALE วันนี้มาทำ Q&A นะครับ ก็นั่งอยู่ ข้างๆบ้านนี่แหละ ตู้ปลาก็อยู่นี้ โอเค มาคำถามแรก Q&A มีข้อหนึ่งมี1 2 3นะของคุณเทชินะ โอเค ข้อที่หนึ่งชอบตัวละครอะไรที่สุดในโทโฮก็ตามโปรไฟล์ผมนะครับฟลันเดอร์ครับน้องฟานครับโอเค คำถามที่สองคิดยังไงกับเทนชิ เหรอ ถ้าถามว่าคิดยังไงนะ ก็เป็นตัวละครที่เท่ดีเพราะวันๆก็ยืนอยู่บนหิน <laughs> อันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะ ผมไม่ได้ศึกษา ไม่ได้เข้าไปดูวิกิพีเดียว่าประวัติเทนชิเป็นไงอะไรเป็นยังไงนะครับ โอเคคำถามที่สาม ซากุยะเอามีดไปเก็บที่ไหนทำไมมันเยอะจัง อ๋อ มันเป็น <laughs> ดันมาขู่ครับมันเป็นกระสุน กระสุนเป็นมีด เข้าใจกันเนาะQ&A ถามด้วย โอเค ของคุณเทนชินะครับ แถม โอเคมาต่อคำถามนะ อันนี้ผมใช้โทรศัพท์ของแม่นะ ไม่ใช้โทรศัพท์กูนี่แหละ ตั้งกล้องอยู่ โอเค เข้าใจกัน คำถามแถม Q&A แถมท่านฟาถ้าฟานโดนลุงอ้วน NTE คุณจะทำยังไงกับลุงอ้วน อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกครับ ฆ่าเลยครับฆ่ามัน อย่ามายุ่งกับไวฟูกู โอเค คำถามต่อไปของ คุณ02นาลือ นานุชนารถใช่ไหมโอเค ผมอ่านถูกนะ คำถามก็คือ เล่นโทโฮลอฟเวิร์ดไหมครับ ถ้าเล่นมีกี่ตัวตัวอะไรบ้างครับ อ๋อ เล่นครับ เล่น ตอนนี้กูก็เล่น ไปนานแล้วแหละ ก็เล่นตั้งแต่ปีที่แล้ว ตอนนี้เลเวล70 76อันนี้เขาไม่ได้ถามนะ กูอยากบอกเฉย มีตัวไหนบ้างเหรอ โอ้ มีเยอะ แต่ถ้าตัวที่ยกย่องเลยนะ นี่เดี๋ยวขึ้นภาพไปดูเลดมาริสะ นี่แหละ ตัวพิเศษที่อัพการ์ดจนเต็มหมดแล้ว อัพอะไรเต็มหมดเวล100จริงๆกูก็มีแล้วแหละ แต่ ขี้เกียจขึ้นภาพอ่ะ เดี๋ยวไปทำคลิปแยก โอเคนะ เดี๋ยวไปทำคลิปแยกว่ามีตัวอะไรบ้าง โอเค คำถามต่อไป ของคุณ บ๊อบ บ๊อบเลยอ่ะ ผมอ่านไม่ถูกอ่ะ ขอโทษนะครับ ผมขึ้นภาพให้ดูอยู่แล้ว พี่ชอบดูอนิเมะหรือเปล่าครับ โอ้ ชอบดูครับ กูดูทุกเรื่องแหละ ชอบดูครับ ที่ดูตอนล่าสุดอนิเมะนะ ก็เป็น อะไรวะ กูจำชื่อเรื่องว่าไหนวะช่างมันคำถามต่อไป คำถามต่อไปอยู่ตรงไหนวะ มันก็จะดูตรงนี้ไม่กูจะเปลี่ยนทำไม ตอนนี้นั่งตากแดดเห็นไหมเนี่ยแดดโคตรร้อนเลย เออช่างมันเลยไม่มีที่จะอัดอะไรกูมาอัดตรงข้างบ้านนี่แหละโอเคเอาต่อไป Q&A ทำช่องมากี่ปีแล้วครับโอ้ปีเดียวเองครับ เอ้ยไม่ใช่ปีเดียวดิสักประมาณ2 ปีทำตั้งแต่ปี2500อะไรวะ กูคิดไม่ออก กูเป็นอะไรกับตัวเองก็ไม่รู้ ไม่จะจำแต่คริสตศักราชแต่พุทธศักราชกูไม่จำ <laughs> ก็ทำช่องมา2 ปีนะก็ประมาณนั้นแหละ โอเคคำถามต่อไปพิมพ์พลบนติ๊บครับอันนี้เพื่อนผมนะเพื่อนผมเองเพื่อนผมตอนสมัยอยู่ประถมตอนนี้ผมอยู่มัธยมละ Q&A นายยังดู มึงถามอะไรฮะมึงถามอะไรของมึงไอพิมพ์พลฮะ ข้ามได้ปะกูไม่อยากจะตอบฮะ มึงถามอะไรของมึงฮะ มึงถามอะไร โอ้ย คิดกูไม่อยากจะพูดคำหยาบเลยนะ ข้าม Q&A พี่ Roblox map ยาบ้า ยาบ้าไม่ใช่กูอาจจะอ่านก็ได้ เล่น Roblox ให้ก็เล่นแต่ map ที่น้องพูดอ่ะพี่ไม่เล่นนะครับผมไม่รู้จักผมเล่นแต่เนี่ย Become Fool คำถามสุดท้าย พี่เล่น Roblox ไหมโอเคครับเล่นครับคำถามก่อนหน้านั้นก็จะรู้นะครับว่าผมเล่น Roblox โอเค Q&A ก็มีประมาณนี้นะจ๊ะ ปิดโทรศัพท์ก่อน ก่อนที่จะปิดคลิปกูขอกินยำไข่แมงดาก่อนนะกูเพิ่งซื้อไข่แมงดามา ซื้อตัวแมงดาเนี่ยแล้วมาทำเอง เดี๋ยวไปหัวขาดช่างแม่ง นี่ ไข่แมงดา ยำนะทำเอง อร่อย โคตรอร่อยเลย โอเคก็กดจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe อู้กูชี้ไม่ถูกชี้ตรงนี้แหละ กดกระดิ่งนะครับนี่ ให้ดูทุกปานหน่อยนิดนึงโอเคไปแล้วบ๊ายบาย